เดี๋ยวขออนุญาตท้าทายคนแป๊บหนึ่งนะ คุณมีปัญหาอะไรคุณชัดเจน ฮะ ที่อยู่หน้าบ้านผมที่ว่าอยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนคร รหัสไปรษณีย์ 47,000 ขึ้นศาลวันไหนก็ได้นะ สืบสาวเราเรื่องดีๆก่อนนะคุณชัดเจนนะ อย่ากวนตีนนะผมท้าทายคุณเลยนะคุณชัดเจนนะเดี๋ยวเดียวเลย เดี๋ยวเดียวเลยนะเดี๋ยวผมจะแชร์เข้าไปที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครนะคุณชัดเจนเดียวเดียว
บ้านคุณเคยทำกับข้าวใช่ไหม นะ เดี๋ยวคุณจะได้ดูอะไรบางอย่าง นี่คือไฟแช็ก ที่คุณใช้จุดธูปเทียนนะคุณชัดเจนนะ อยู่ในสกลนครนะแผลเป็นมีครับ นะ